สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i zone เก้าสิบ นะ อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับ ทุกคน จะไม่พลาดติดตามคลิปไฮไลท์เนาะ วันนี้เรามากับ ฮาร์ลี่นะ อยู่ในตำแหน่ง jungle
君の目の前にいるのはこの世で最も偉大な魔術師さ。
ช่วงแรกเราก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้เก็บเลเวลก่อน เก็บเลเวลให้ไวที่สุดเลยนะ เพื่อเลเวลเราจะได้นำ เอ่อ jungle อีกทีมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเก็บเวลก่อน
僕とトランプしません。敵に優しくしちゃダメだよ。今までずっと姉さんに守られてきた。
ก็ช่องนี้ก็เพิ่งเปิดมานะครับทุกคนก็ฝากทุกคนแบบ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะ และอย่าลืมไปติ๊กไปกดติดตาม TikTok กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้แบบรับชมไฮไลท์ ของเกม Mobile Legends ที่แบบ ไปเล่นไว้แต่ไม่ได้แบบอัดคลิปมาลง YouTube อะเนาะ เฮ้ยข้างล่างแบบ มอสมีมอสตัวเดียวไม่มีใครคุม อันติไปครับ เนี่ยโอ้ยมันโดดหนี นี่แน่น่าจะตายแล้วมั้งน่ะ โอเค ศพแรกมาแล้วครับ
敵に優しくしちゃダメだよ。
เดี๋ยวเราขอแวะตรงกลางหน่อยละกันเนาะ ลัวอี้ลัวอี้ จะมาหรือเปล่าวะ ดักรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนดักรอก่อน หายไปไหนวะ นี่ไงมาแล้ว อันติไปครับ skill หนึ่งรัวๆ นี่แน่ โยกนิดนึงโยกนิดนึง โอเค หวานๆเลยศพนี้ อย่าลืมมาเก็บ buff กันด้วยนะครับ โอเคได้ buff แล้ว อืมเปิดเต่าเลยดีไหมอ่ะ นี่แน่ คงไม่มีใครเห็นเราเนาะ รีบตีครับรีบตีรีบตีรีบไป เฮ้ย เฮ้ย ลัวอี้มา ยังไง โอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ นี่แหละ ulti skill หนึ่ง เอาไว้ ปิ้ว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  โอ้ย <laughs> โอ้ย จะตาย นี่แน่ โดดหนีกันครับ โดดหนีกัน นี่ไง โยกมา โอ้ย เฟย่า ใช่ปะ โห แบบ ทุบแบบแรงมากอ่ะ อุ้ย เกือบตายแล้ว <laughs> โอเคครับ เก็บ buff กันต่อ ค่อยๆเก็บเวล ค่อยๆแบบ แหลบแบบไงอะ เออ จะบอกว่าค่อยๆหลอยคน ค่อยๆหลอยไปทีละตัวทีละตัวครับ ฮาร์รี่ แนวของมันจะเป็นแบบประมาณนั้นอยู่แล้วเนาะ ลงมาเยี่ยมมอสหน่อยดีกว่า มอสอยู่ตัวเดียว จะฆ่าได้ปะเนี่ย ulti skill หนึ่ง โอ้ยมันโดดหลบ โอ้ยมันปาสวนด้วย โอ้มัน โอ้มันกวนมากเลย โอ้มันมีปลาสวนมาด้วยนะ นี่หมั่นไส้ ค่อยๆไปครับ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ มอสไปอยู่ตรงกลางได้ไงวะ ไปช่วยก่อน ไปช่วยก่อน นี่แน่ นี่แน่ slow ไว้ ยิง โอ้ย อื้อหือ stun บ่อยจังเลย นี่แน่ skill หนึ่งมาละ อืม โอเค โห ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เอา เอา buff ซะหน่อย เอา buff ทีมตรง ตรงข้ามซะหน่อย เอ้ย เฟย่า เฮ้ย ขอ buff ไม่ได้หรอ ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว ตีต่อ ตีต่อ โอเค ไปแล้ว ชิงแล้ว ต่อไปก็เป็นคาถาไฟเนาะ มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดักรอเฟย่านิดนึง นี่ไงมาแล้ว นี่เนี่ย ulti ยืนหนึ่ง ปิ้ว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  น่าจะตายแล้วนะน่ะ โอเค ได้อีกตัวแล้ว ตี buff กันต่อครับ ค่อยๆหลอย ค่อยๆหลอยไป เอ้ย ข้างบนนี่คือแบบหนักหน่วงมากเลยนะน่ะ fighter เขาแบบสู้กันนะเนาะ fighter เขาเจอกันอ่ะข้างบนอ่ะ เอ๊ะ แต่เราก็อยากตีเต่าอยู่นะ เดี๋ยวขอ buff buff ตัวนี้ก่อน ค่อยๆไปครับ โอเค ตีเต่ากันดีกว่าทุกคน เฮ้ย อย่า อย่ามาเห็นนะ ครึ่งหลอดละ ครึ่งหลอดละ เฮ้ย มอส อย่ามาใกล้นะ นี่เนี่ย มาใกล้เหรอ นี่เนี่ย ยัด <laughs> ยัดเลย อันติเรายัดเลย <laughs> โอเคครับ ได้เต่าอีกตัวแล้ว เฮ้ย อยากเอาลัวอี้ตรงกลางจัง แต่อันติเรายังไม่มาเลยอ่ะ เดี๋ยวรออันติมาสักแป๊บหนึ่งดีกว่า โอ้ย ลัวอี้มันอยู่ข้างบนนี้นะ เดี๋ยวเราป้อมก่อน โอเค ได้ป้อมแล้ว ไปตุ๋ยบนกันดีกว่า ปะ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  จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่บ้างเนี่ย นี่แน่ อันติ ปิ้ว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  นี่แน่ ลัวอี้ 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 เรียบร้อย เฮ้ย ตอนนี้คือแบบทีมเราแบบ นำขาดมากเลยนะตอนเนี้ยทุกคน เฮ้ย นาตาเลีย เฮ้ย วิ่งมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่แน่ skill หนึ่ง ปิ้ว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  นี่แน่ เรียบร้อย <laughs> นาตาเลียนี่คือแบบเหมือนเล่นไม่เป็นน่ะ ตี buff กันต่อ เฮ้ย แต่มอสน่ากลัวนะ มอสนี่คือแบบ ไม่มีใครไปกดมันเลยอะ ปล่อยฟาร์มแบบสบายใจมากเลยอะ
敵に優しくしちゃダメだよ。
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย รอแป๊บนึง โห เฮ้ย เพื่อนฆ่ามอสได้ นี่แน่ อันติ skill หนึ่ง ปิ้ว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  เรียบร้อย โห เบียร์ถีดตายอ่ะ โห เสียดายเลยแบบ มาช่วยเพื่อนไม่ทันจังหวะเนี้ย ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆหลอย หาหลอยคน เฮ้ย ขอบัฟได้ปะ โอ้ ไม่ได้อ่ะ
君の目の前にいるのはこの世で最も偉大な魔
ตีเต่าเลยนะ ทุกคน ตัวที่สาม ต้องเป็นของเราแล้วล่ะ จังหวะนี้
敵に優しくしちゃダメだよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนกันน่ะ เฮ้ย อยู่ดีมากันเต็มเลย อันติ เฮ้ย ฟิกไปไหนวะ นี่แน่ ใจเย็นๆครับ ใจเย็น เฮ้ย มอส นี่แน่ เฮ้ย โอ้ย นาตาเลีย เดี๋ยวก่อน ถอยมาตั้งหลักก่อน ใจเย็นๆนะทุกคน แอบก่อน แอบก่อน ลัวอี้มันจะเดินผ่านมาเปล่าวะ เรารออันติคูลดาวอยู่นะทุกคน แป๊บนึง นาตาเลีย ไม่ยอมกลับด้วยไง
今まで見たことのない
นี่แน่ โดดเข้าไปอันติ skill หนึ่ง skill หนึ่ง เรียบร้อย โห ลัวอี้ไปนู่นแหละ เฮ้ย อย่ายุ่งกับ buff เราได้ปะ เฮ้ย อย่าแย่ง buff เราดิ ตี buff ก่อนนะทุกคน ตี buff ก่อน เอา buff ก่อน เรา เราต้องใช้ buff อะ เฮ้ย แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนทีมเราแบบ เกมแบบนำมากเลยนะ เฮ้ย ฝั่งนู้นหายไปไหนกันหมดวะ ไปครับข้างบนข้างบน เฟย่า นี่แน่ ulti มินซิตา มินซิตา เหลือมินซิตาตัวเดียว โอ้ย slow อะไรวะเนี่ย นี่แน่ ตายแล้วเกิดนะ ปิ้ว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 เรียบร้อย ตีป้อมเลยได้ไหมเนี่ย มันอยู่ข้างล่างกันหมดเลยอะ งั้นเราตีป้อมเลยเนาะทุกคน เฮ้ย ฮาร์ลี่เป็นตัวที่แบบตีป้อมแรงมากนะ มันแบบตีป้อมแรงมากเลยอะเฮ้ย เฟย่า นี่แน่ ulti เอ้า โดดสวนมาอีก นี่แน่ นี่แน่ ปิ้ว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  โอ้ย ไอ้มอส <laughs> โอ้ย อุ้ย ดีนะไม่ติดกำแพงอะนี่แน่ เฮ้ย สวนได้เนี่ย โอ้ย เจ็บอะอุ้ย เฮ้ย ใจเย็นมอส นี่แน่ นี่ไง จังหวะจุก เจอจังหวะจุกเข้าไป <laughs> อุ้ย ฮาร์ลี่นี่คือแบบ นี่แน่ จุกเป็นไง จุก จังหวะจุก โอ้โห เป็นไง เราแบบโคตรป่วนอะ <laughs> โอ้โห โคตรป่วนอะ เดี๋ยวขอดูดเลือดก่อน เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเรา เฮ้ย นี่มันเลือดของเรา buff ของเรา
見たことのない魔法を披露するよ。
เก็บ buff กันก่อนนะทุกคน เล่น jungle ต้องมี buff ตลอดนะ เปิดหลอดเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยโห ไม่ช่วยกันตีเลย เฮ้ย ข้างล่างเขาตีกันแล้ว ข้างล่างก็ตีกันแล้ว รีบตีหลอดก่อน โอเค ได้หลอดแล้ว นี่เนี่ย ulti ปิ้ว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 เอามินซิตาแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ <laughs> โอ้โห โคตรถึกเลย อ้าว ตายหมดแล้วเหรอ โอ้ย มันไป warp ตรงนู้นแล้วว่ะ เรียบร้อย เจอจอห์นเฮดเข้าไป
今まで見たことのない魔法を披露するよ。
เฮ้ย มอส เฮ้ย <laughs> เจอหน้าไม่ได้เลย <laughs> เจอหน้านี่คือแบบผลักอย่างเดียวเลย มันทำเราเสียจังหวะนะ ถ้าเกิดแบบมันผลักเราอะ ดันป้อมครับ ดันป้อม ตีป้อมก่อน เราตีป้อมแรงอยู่แล้ว ดักฆ่าใครได้บ้างเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เขาเกิดกันหมดแล้วเนาะ อยากฆ่าคนอ่ะ เฮ้ย นาตา นาตา นี่เนี่ย ulti skill หนึ่งไป ปิ้ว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  เรียบร้อย เฮ้ยตรงกลางอะไรอ่ะ เขาตีกันเหรอ นี่เนี่ย ปิ้ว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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน นี่เนี่ย โอ้ได้ฆ่าด้วย นี่เนี่ย skill หนึ่งไปครับ ปิ้ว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 หลบก่อนหลบก่อน รอ skill cooldown ก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนอดทนไว้ นี่เนี่ย ulti เข้าไป อืม ปิ้วปิ้วยิงเข้าไป ยิงยิงยิงนี่เนี่ย โอ้ไม่ยอมตายอีก ดื้อจริงๆนี่เนี่ย โอ้ ไอ้ดื้อเอ้ย อุ้ยหน้าตา โอเคหลบก่อน ตุ้มตายไหมตาย โอเคได้เกาะโบราณแล้วถึกแล้ว ตอนนี้คือเราแบบ ถึกถึกมาเยอะเลยนะ รั่วอี้ ulti ท่าหนึ่งปิ้ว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 นี่แน่เรียบร้อยเฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน มันเกิดแล้วถอยมาก่อนถอยได้ไหมนะ เฮ้ยจะช่วยยังไงดีวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวแวะตี buff ก่อนละกันนะ เราต้องรอ ulti เรา cooldown ด้วยอ่ะ อืม นี่แน่นี่แน่ดูดเลือด เฮ้ยดูดเลือดแรงมากอ่ะ มอสมอสมอสเฮ้ยเพื่อนไหวปะวะน่ะ เฮ้ยไหวปะน่ะนี่แน่ ulti skill หนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อนเปล่าถอยก่อนเปล่า ถอยก่อนเปล่าใจเย็น ulti cooldown อยู่อ่ะแป๊บหนึ่งนะฟาร์มสักหน่อย นี่แน่ ดักฆ่าใครได้บ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ย อีกสิบวิครับอีกสิบวิ ulti จะมาแล้ว เฮ้ยนาตาเลีย ไปหานาตาดีกว่า นี่แน่ skill หนึ่ง skill หนึ่งต้องมาแล้วปิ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 ้ว โอ้โห โหยหน้าตาแบบ <laughs> หน้าตาโดน ulti เราไปทีนี่คือแบบโหเลือดหายแบบ เกือบหมดหลอดเลยอ่ะ อืมเอาไงดีตีหลอดดีกว่าตีหลอดดีกว่าทุกคน เขาแบบ วุ่นวายกันอยู่ เราละใช้จังหวะนี้แหละตีหลอด โอ้ยเขาตีกันใหญ่เลย เฮ้ยรู้สึกว่า teamfight เราจะดูดีกว่านะ โอเคหลอดจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวแวะเอาบัฟก่อนละกันนะ
君の目の前にいるのはこの世で最も偉大な魔術師だ。
เฮ้ย ใจเย็นๆนะเพื่อน อย่าตายกันนะ เฮ้ย แล้วหน้าตามาทำอะไรตรงนี้คนเดียววะ มานี่เลย ไม่ฆ่าซะดีๆ โห หน้าตาเลียนี่คือแบบเป็นเหยื่ออารมณ์มากอะเฮ้ย เฟย่า นี่แน่ ปิ้ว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  นี่แน่ เฟย่า เข้ามาแบบนี้ก็ตายสิครับ
姉さんに守られてきた。
แวะเก็บบัฟนิดนึง
僕が姉さんを守る番だ。
หลอดเรากำลังดันอยู่ข้างบนเนาะ มินซิตาไม่น่าเคลียร์หลอดได้อะมัน damage มันไม่พออะเฮ้ยลัวอี้ นี่แน่ ปิ้ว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 เรียบร้อย เฮ้ย ตอนนี้แบบเกมขาดมากอะ มอสอยู่นู่นเนาะ เราไม่สนใจแล้ว เราจะตีป้อมแล้ว <coughs> ปิ้ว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 นี่แน่ เรียบร้อย สำหรับเกมนี้ก็ เฮ้ย เกมนี้เราไม่ตายเลยนี่หว่า สักตัวเลยอะ ใช่ปะ อืม ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้าแวะมารับชมกัน ก็อย่าลืมแบบ ไปติดตาม TikTok กันด้วยนะ